นาบิลอานานปะทะซอ ลิน อู กติกามวยไทย รุ่นแบนตัมเวทศึกวันลุมพินี แปดสิบเอ็ด สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life Skill อีกแล้วครับ ก็ถือว่าสำหรับค่ำคืนนี้เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์สุดๆครับ เรียกได้ว่า ว้าวว้าวว้าวอีกหนึ่งคู่ครับสำหรับการกลางรายการออกมาเรียกได้ว่าเป็นทางการสุดๆแล้วครับสำหรับนาบิลอานานกับทางด้านซอลินอู ซึ่งจะได้เจอกันในศึกใหญ่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่จะถึงครับ ก็ถือว่าสำหรับหนุ่มน้อยนาบิลอานานครับ หลังจากที่ขึ้นสู่สัญญาวันใหญ่มา ก็มีรายการอย่างต่อเนื่องเลยครับ เรียกได้ว่าเดือนต่อเดือนเลยทีเดียวครับสำหรับนาบิลเอง และทางด้านซอลินอูเองครับ ก็ถือว่าฮอตไม่เบาเหมือนกันครับสำหรับฟอร์มของเขา หลังจากที่จัดการน็อกเอาท์พงศิริมา และก็ได้รับสัญญาวันใหญ่ และนี่ครับเป็นไฟต์แรกของเขาครับ ที่จะได้ชกในสัญญาวันใหญ่ ซึ่งก็ถือว่าแฟนมวยนั้นจับตามองไม่เบาครับสำหรับซอลินอูคนนี้ครับ ก็ถือว่าการประกบคู่ให้มาเจอกันในครั้งนี้ครับ ก็ถือว่าทำเอาแฟนมวยนั้นเซอร์ไพรส์สุดๆครับ และก็น่าจะเป็นอีกคู่ที่มันสุดๆสำหรับคู่นี้ครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังประวัติ และก็สถิติพร้อมๆกันก่อนครับ ว่าแต่ละคนนั้นแตกต่างกันอย่างไร ลองไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มฟังจากทางด้านนาบิลอานานกันก่อนเลยครับ ความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตร จากประเทศแอลจีเรียและไทยครับ อายุปัจจุบัน ยี่สิบ ปี จากทีมเมดิซาตู มาในส่วนทางด้านซอลินอู Man of Steel ปัจจุบันความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร จากประเทศเมียนมา อายุ สามสิบสอง ปี ก็ถือว่าสำหรับคู่นี้นั้นห่างกัน สิบสอง ปีเลยทีเดียวครับ เรื่องของอายุสำหรับคู่นี้ครับ และในเรื่องของความสูงนั้น โอ้โห ไม่ต้องห่วงครับ ห่างกันอย่างกับฟ้ากับเหวอีกแล้วครับสำหรับเรื่องของความสูงครับมาดูในส่วนเรื่องของสถิติกันก่อนครับ เริ่มจากนาบิลอานานกันก่อนเลยครับสำหรับ สาม ฟอร์มย้อนหลังครับ ก็ถือว่าเป็นการชนะคะแนนเมืองไทย พี เค แสนชัย และไฟต์ต่อมาครับ เป็นการน็อกเอาท์ยกที่ สอง กุหลาบดำสจเปียกอุทัย และในไฟต์ล่าสุดของเจ้าตัวครับ เป็นการชนะคะแนนฟิลิเป้โลโบในศึก ONE Fight Night ยี่สิบสี่ อย่างสวยสดงดงามครับ ก็ถือว่าในส่วนสถิติ สาม ไฟต์ของทางด้านนาบิลอานานนั้นสวยสดงดงามมากๆครับ ชนะรวดเลยครับมาในส่วนสถิติของทางด้านซอลินอูครับสำหรับ สาม ไฟต์ถือว่าเป็นการปิดเกม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไฟต์แรกชนะ ที เค โอ ยกที่ สาม มาซาโยชิซึฮาชิ และไฟต์ต่อมาของเจ้าตัวครับ เป็นการชนะน็อกเอาท์ยกที่ สอง ฟาบิโอเรอิส และไฟต์ต่อมาครับ ล่าสุดของเจ้าตัวชนะน็อกเอาท์ยกที่ สอง พงศิริ พี เค แสนชัย มวยไทยยิมครับก็ถือว่าสถิติทั้งคู่ครับสำหรับ สาม ไฟต์ย้อนหลังนั้นก็ถือว่าสวยสดงดงามมากๆ ก็คงต้องมารอลุ้นดูครับว่าใครจะเสียสถิติในการเจอกันในครั้งนี้สำหรับ สาม ฟอร์มย้อนหลังครับเอาละครับ หลังจากที่เราพอทราบประวัติแล้วก็สถิติ คร่าวๆกันไปแล้วครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาทุกท่านไปฟังทัศนคติของพี่ๆแฟนมวย ว่ามีความคิดเห็นอย่างไร แตกต่างกันอย่างไรสำหรับคู่มวยคู่นี้ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ มาในคอมเมนต์ที่หนึ่งบอกว่า ซอลินอู หมัดหนักกว่ากุหลาบดำ นักมวยใจอึด ระบบหายใจเกินร้อยครับ เม้นต่อมาส่วนตัวยังมองว่ายังห่างอยู่ครับ เสียเปรียบทุกอย่าง แต่ก็ต้องสู้ทำหน้าที่บนเวทีให้ดีที่สุดครับ เม้นต่อมานาบิลกินข่ายครับ ซอลินอู แพ้มวยฝีมือ และแพ้ความสูง ถามว่านาบิลมวยฝีมือไหม ผมก็มองว่าฝีมือดีกว่า สาม คนที่ซอลินอูเคยชนะมาครับ เม้นต่อมาผมว่านาบิลร่วง ถ้าไม่งั้นก็จบที่นาบิลชนะคะแนนครับ เม้นต่อมาน่าสนุกครับ สดครบเครื่องกับมนุษย์หิน อึดสุดๆ นาบิลดูจะเหนือกว่านิดๆครับ เม้นต่อมานาบิลจับคอตียอดหน้าได้ คนไทยชนะคงสะใจนะ แต่ถ้าโดนหมัดของเขาถึงน็อกก็ยอมรับว่าหนักจริง เม้นต่อมาซอลินอูต้องฝ่าดง อาวุธยาวๆ หมัดเท้าเข่าศอกของนาบิลให้ได้ก่อน ก่อนถึงตัวดูแล้วมันแน่ๆ ฟอร์มสดทั้งคู่น่าติดตามครับ เม้นต่อมาโอของหวานได้แน่นอนโบนัสนาบิลบอกได้เลย แทงไส้แตก ถีบแทงอย่าถอย มีโอกาสน็อก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โชว์ก้านคอหน่อยนะ นาบิลอย่าถอยขอบอก เม้นต่อมาบอกว่าไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต ถ้าเท่ากันมีสิทธิ์หลับได้นาบิล แต่ช่วงห่างกันลิบ แถมเป็นมวยอีก นาบิลลองเอาลูกถีบมาใช้เยอะๆนะ ถือว่าลองซ้อมถีบให้ติดเป็นนิสัย แล้วจะสมบูรณ์แบบมากๆสำหรับนาบิลครับ เม้นต่อมาหลายคนมองไปที่นาบิล แต่ผมว่าซอลินอู แกมีลูกหนัก ทน ถึก นาบิลไม่ควรประมาทนะครับ เม้นต่อมาเห็นเตี้ยกว่าก็ประมาทไม่ได้นะโยง ถ้าเองประมาทภาพมันอาจจะเหมือน สิบแปด ล้อ ชนเสาไฟฟ้าก็ได้นะ หักกลาง <laughs> เม้นต่อมาจะรู้ได้ไงว่าที่มีคนบอกว่าพม่าตัวนี้เก่ง เก่งจริงไหม ถ้าผ่านได้ถือว่าเก่ง ขึ้นมาในรุ่นนี้แล้วไม่จำเป็นต้องกลัวใคร มวยมันต้องสู้ เม้นต่อมาหลายเม้นว่าหมูมาให้นาบิลแน่ใจหรือเปล่ากะเหรี่ยงคนนี้เพิ่งได้สัญญาวันใหญ่นะ อึดทน หมัดหนักด้วย หมัดยางยืดระวังหมัดเดียวจอดนะครับ เม้นต่อมา สาม นาทีแรก ซอลินอูน่าจะหลับครับ แต่ถ้าไม่หลับล่ะ แถมชนะน็อกนาบิลด้วย ทั้งคืนเราจะนอนหลับไหมเนี่ย เม้นต่อมาแปลกดีคนอาจจะชอบผลออกมาก็ตัวใหญ่ชนะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พม่ามีแค่หมัดคมกับถึกทนอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะพลิกแต่โอกาสน้อยจัดครับ เม้นต่อมาซอลินอูคือทางผ่านของดาวรุ่งนาบิลสู้กันไม่ได้ครับซอลินอูที่ว่าแข็งทนจะต้านนาบิลไม่อยู่ถึงน็อกเพราะความเร็วอาวุธที่ต่างกันครับ เม้นต่อมาคู่นี้ผมดูว่าประกบขาดนะซอลินอูมีความถึกทนกับหมัดที่ดูจะหนักอยู่ถ้าต่อยโดนนะแต่ช้ามากนาบิลทั้งใหญ่กว่าสูงกว่ามากช่วงชกที่ยาวกว่ามากมีทั้งหมัดทั้งศอกทั้งเข่างานนี้อ่วมแน่ซอลินอูรูปเกมที่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นคือซอลินอูจะเดินเข้าหาเตะขาแล้วหาจังหวะต่อยท้องแต่สิ่งที่เจอคือนาบิลจะใช้ช่วงชกที่ยาวกว่ายับยับแล้วต่อยหมัดตรงเตะขาหรือฟันศอกพอได้จังหวะก็จับคอแทงเข่าซึ่งมันแทงถึงหน้าเลยรูปเกมน่าจะคล้ายๆที่นาบิลนั้นเจอกับโลโบแต่อาจจะต่างกันตรงที่ซอลินอูจะเจ็บหนักกว่าโลโบเยอะเพราะถอยหนีไม่เป็นส่วนโลโบถอยเป็นก็ไม่กล้าเข้าวงในเพราะกลัวโดนจับแทงเข่าแต่ซอลินอูน่าจะโดนทั้งหมดทั้งหมัดเตะเข่าศอกครับและนี่ครับก็ถือว่าเป็นความคิดเห็นทัศนคติของพี่ๆแฟนมวยครับซึ่งก็มีแตกต่างกันออกไปครับแต่หลักๆแล้วก็ถือว่ามองไปที่นาบิลอานานเหลือเกินครับสำหรับการเปรียบคู่นี้ในการกลางรายการคู่นี้ออกมาครับอย่างไรก็ดีครับก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปครับสำหรับคู่นี้แหมกระแสดีเหลือเกินครับสำหรับนาบิลอานานคนนี้และซุปเปอร์สตาร์จากพม่าคนนี้ครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแอดมินขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ